ใส่ความซ่าเพิ่มสิ่งดีๆวิตามินกลิ่นผลไม้หอมอร่อย
สวัสดีด้วยนะครับ
อร่อยสดชื่น ลองดิอร่อยซ่ามีดีกว่าที่คิด
นิวเคลียร์ชอบนมถั่วเหลืองเลยชอบรีวองซอยเกิด
เราเล่น Dreamleague soccer 2016 อีกแล้ว ตอนนี้น่าจะตอนที่3นะครับ ตอนที่3แหละ
ต้องลองรีวองซอยเกิด
ไม่เห็นชื่อต่อไม่ได้หรอกนะครับเลิกมาแล้วในมาแข่งครับที่ดูใช่ตัวก็มาดูครับ
ใช้ยาสีฟัน
แล้วดูชัดๆด้วยนะครับ ไม่อาบน้ำ
ต้องดีใหม่
ตอนนี้ครับเคนครับเคนเขาแย่งครับ เคนเขาแย่งครับเคนเข้ามานะ
ให้ลมหายใจหอมสดชื่น
เคนกระโดดครับเคนแตะถุย ยิงอะไรอย่างนี้เรายิง มันไม่ใช่เยอะหรอก ยิงอย่างนี้เขาชื่อว่ายิงมั่ว
ที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
เนี่ยมา ไปเลย สวย ชอบ
ยาวสุดกว้างสุดช่วยปกป้องรอบด้าน
เข้าไปเลย
โซฟี
เนมาเจอา
โซฟี
มาครับเนมาครับ กระโดดมาหันซ้ายครับ ไปเข้าไปยังไม่ได้ครับจะไม่ดูครับ ผมจะไม่ดูครับช้านะ คราวนี้ผมจะไม่ดูแหละ กี้กด เผื่อตัวมาหน่อย
เมื่อโลกธุรกิจถึงจุดท้าทายครั้งประวัติศาสตร์
เข้าไปอีกแล้วนะครับเคนครับ เคนก็เข้าไปอีกแล้วไม่รู้เป็นไรครับมันกากแค่เกิดอะไรอย่างนี้ มันไม่งัวล้วนๆเลยนะ
ซื้อขายผ่านออนไลน์พุ่ง คุณเห็น
เนมาก็ทำมาได้
ติดตามชมรายการ
แล้วนะครับ
กับบัญชาชูชัยเวช
เข้าไปอีกแล้วครับเนมาเจอา
ช่อง3
ตอนนี้เนมาเข้าไปครับ
การปรับตัวอย่างเดียวยังไม่พอ
ครับต่อเลย ครับเคนครับเคนตัดวันตัดไม่โดน ไม่อย่างเร็ว เจอโซนครับ ตักบอลที่ตักอ่ะ ตักอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวยแหละ โอ้โห อยากเก็บไว้เป็นดวงใจ เซฟแม่งเลย
พูดที่กำลังรวบรวมสติอยู่
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สามผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งประวัติศาสตร์จีน โจโฉ
ตัดบอล ตัดบอลเฮ้ยประตูจับ ว่าดีมาก ไปมา
ซุนกวน
ไปอุ้ยจาน
กับสุดยอดมหาสงครามที่โลกต้องจารึก สามก๊ก
โรนลโดที่เดิมเนี่ยเบอร์7
นาทีเสนอเป็นตอนแรก
มีตัดด้วย อ๋อมีเตะทิ้งมีเตะทิ้งมีเตะทงเตะทิ้ง ต้องให้เขาทำไมวะ เบอร์7คล้ายๆโรนัลโดแต่มันไม่ใช่อะ ตัดบอลกลับมา ส่งไว้ <coughs> จังส่งไว้ให้กับตันแล้วก็คือนี่มานั่นเองครับ กดบีค้างครับยิงเลี่ยนเข้าไปครับ กดบีครั้งก็จะเป็นส่งใช่ไหมล่ะถ้ากดบีครั้งนานๆมันจะกลายเป็นยิงเลี่ยนครับ ไม่ลาดป่ะยิงเลี่ยนครับ มาครึ่งแรกนะครับ ก็ไป5-0ครับ ใจครับ รู้สิครับ กลับมาครับจบงัดข้ามห่วงกันไป ครับโอ้โหได้แล้วครับเคนครับ เคนโรนัลโดเนี่ย ยังห่วยแตก มองไป อือฮึ ไปแล้วจุดนี้เคนได้บอล เคนได้บอลอลิซี่อ่ะ ใช่ป่าวะ อ่านไม่ออก นี่มา เราจะไปเคน หันหลังไม่มองยิง ทุยยิงอะไรมันอะไรวะ ไปก็ไปเปิดทางอะไรวะ กด A ดีกว่าเยอะเลย มองเข้าไป เคนครับเคนจับมันง่ายเคนส่งให้
คุณตราครับ คืนนี้เป็นคืน
แน่มา
ที่ส่งตัวเข้าหอไม่ใช่เหรอครับ คุณตราออกมาทำอะไรข้างนอกฮะแล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนฮะ
เขาหลับไปแล้ว
ตราครับ
แรงไป
ผมอยากจะให้คุณเนี่ยรับแหวนวงนี้นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะมาให้คุณเป็นของขวัญนะฮะ
ตกมองให้เคน มองถุย
คุณตราครับ
มองยังแหวก
คุณตรารู้ไหมครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่าสำหรับผมมากแค่ไหน
เคน มองให้แน่มาแน่มาครับออก
ผมคิดว่าผมอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อผมรู้ว่าผมจะเสียคุณนะ
แฟเข้าไปอีกแล้วลงไป อีกลูกเดียวบ้านถึกวะเนี่ย
แต่ผมก็ทำใจนะ ผมก็ทำใจได้
ไปได้มา
ถึงแม้ว่าวันนี้
ต้องข้ามมา
เราไม่ใช่คู่ชีวิตกัน
ได้แน่ๆได้แน่ๆ7-0
แต่เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ใช่ไหมครับ
เข้าไปแล้ว หมดเวลาอย่างอีกสะต่อเวลาอีก3 นาทีเหรอ ต่อเวลาบาดเจ็บเหรอ บาดเจ็บแล้ววะ
ผมพยายามที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ
แต่บอลกลับมา
ผมก็มีร้านที่ผมเปิดไว้แล้ว
ส่งให้เนย์มาเนย์มาครับอกเนย์มากระโดดกลบ
อาจจะเพิ่มสาขาก็ได้ครับ ขายดี
เนย์มากระโดดมาอีกถุยเทปมันขึ้นไม่ได้ เนย์มาแปรเรียกเข้าไปเลย double hat trick เนย์มา ก็ต้องจับแตะกับ เนย์มา double hat trick อีกเลย
ผมไม่สามารถที่จะรักคนอื่นแล้ว
แฮตทริกได้2 รอบแล้ว
คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวนะ
ชนะ
ที่ทำให้ผมเชื่อ
จบเกม
ว่ารักแท้นี้มีจริง
ชนะ
แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคน ที่เห็นแก่เงิน
ดูตลาดก่อน
แล้วคุณก็ทำให้ผมเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในชีวิตใหม่ด้วยนะฮะ
ก็ขอจบคลิปนี้ครับ
ผมอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องการที่จะทำเนี่ยด้วยตัวของผมเองครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจบคลิปมาสวัสดีครับ
ผมจะไม่ทุ่มเท
สวัสดีครับ บ๊ายบาย